ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ใครที่รอคอยนะคะ การเงินคุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภการเงิน ช่วงนี้ระวังคำพูดอารมณ์และการตัดสินใจนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ แล้วคุณจะได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ คนเจ็บคนจากหรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่คิดเรื่องเงินนะคะ คุณจะได้เงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี ใครที่รอข่าวนะคะ จากทางไกลนะคะ จะได้รับข่าวนะคะ ในช่วงนี้ คุณจะขยันเป็นพิเศษในการหาเงินในการสร้างรายได้กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินในการสร้างรายได้อยู่ ใครที่จะซื้อบ้านนะคะ ซื้อได้นะคะ ตอนนี้ระวังสุขภาพของตัวคุณเอง แล้วก็คนในบ้านด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านและอายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 181 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ